จะมีการ อาจจะต้องมีการปรับอะไรกันหรือเปล่า อะไรเงี้ย อา โฆษกพูด
อ่า
แต่คุยสองคน
อืม
อ๋อ
อาจจะมีการปรับอะไรหรือเปล่า
แต่แต่เขาบอกว่าโจมามาหาโจ
อะไรเงี้ย ใช่
แล้วแล้วพี่คิดว่าฟาวไหม
ไม่ฟาวไม่ฟาว
แล้วเป็นไงผลงานที่พี่มาขอบคุณมากนะพี่ที่มาโทรหาให้กำลังใจตลอดผมต้องรับสายพี่
ครับ ครับ ครับ
พี่มีอะไรจะบอกชินโจในการขับขี่ไหมครับ
ก็ ทำให้ดีที่สุดครับ แค่นั้นเอง
ครับ
ถ้าถึงที่สุดแล้ว ก็คือที่สุดแล้วครับ
ครับจะได้แค่ไหนก็แค่นั้นมันเป็นกีฬา
ครับแล้วก็ แค่นั้นแค่ไหนแค่นั้น
แต่พี่ก็โทรบอกโทร
ใช่ครับ
เราเจอกันตั้งแต่ MotoGP นะ
ครับ
ครับ MotoGP สองปีที่แล้วเราไปเจอกันโดยบังเอิญ
เออ เจอบังเอิญ
ที่สนามผมจำได้นะ
อืม
พี่ไปเจอพี่กันโดยบังเอิญที่ MotoGP แต่ว่าปีนี้พี่ไปอีกไหมครับพี่ไปทุกปี
ตอนนี้ปีนี้หาโรงแรมไม่ได้
ปกติพี่กางเต็นท์นอน
เอ่อ โรงแรมไม่มีปีนี้เต็มตั้งแต่
เต็มแล้ว
กุมภาก็เต็มหมดแล้ว
ครับ
ครับ
เต็มข้ามจังหวัดอ่ะ
อ่ะจอยจอย
ครับ
จอยรินเบียร์ให้ลุงหน่อยแก้วนั้น จอย จอย
เหรอเบียร์
รินเบียร์หน่อยแก้วนั้นหมดแล้วก็พี่มีอะไรพูดกับชินโจนะครับมีคำสอนอีกนิดนึง
ครับ
นั่นแหละ
ก็ ขี่รถเนี่ยต้องใช้ทักษะ แล้วก็ใช้ไหวพริบมากกว่าแรงม้า
ไม่สบาย
ต้อง ต้อง ต้องใช้ตัวนี้มากกว่าแรงม้า
ครับ
ครับ แล้วเราจะชนะ
ครับ
ครับ
ผมครับ โอ้เอามือออกดิ เอามือออกดิจอยมึงเป็นอะไรของเนี่ยบอกหลายครั้งแล้วบอกหลายครั้งแล้วมึงมี
พี่เนี่ยเป็นอะไร
ลูกสามคนแล้วอ๋อโอเคโอเคโอเคจอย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 โอ้ พี่ มีอะไร เราเพิ่งมาเจอกันพี่มีอะไร
ผมไม่มีครับ
พี่ มีอะไรที่ อยากมาแสดงความยินดีกับชินโจพี่มีความคิดยัง ผลการขับขี่วิเคราะห์
นี่ครับ ตอนเนี้ยครับคุณโจ
แรง
เก่งกว่าผมนะ วิเคราะห์ไม่ได้หรอกครับ
ครับ
ไปไกลฝ่าครับ
แต่ก่อนพี่ก็ขับทางเรียบนะ
ใช่
พี่ก็ขับก็เป็นคนหนึ่งในวงการมอเตอร์คอร์สวงการทางเรียบครับเป็นคนอาจารย์สอนด้วยทำเครื่องรถด้วย
แต่ แต่ แต่ตอนเนี้ย
พี่โกงเขาไหมตอนทำเครื่องรถถามจริงโกงได้ไหม
โกงหมด
โกงครับ โกง
โกงหมดครับ
พี่โกงได้ไหม
โกงทุกอย่าง
ฮะโกง
พี่โกงยังไงบ้างเอาเวลาทำรถแข่ง
อ่ะ ใส่ลูกตอใส่ช่วงชักผมโกงทุกอย่างอะที่ไหนที่โกงได้
อ่า ไอ้ชักแปดชักเก้าอะไรคืออะไรผมอยากรู้จริง
ก็มันมันยืด
ชักอะไรหกเก้าอะไรที่มินยูชอบพูด
เออปาดฝาด้วย
มันยืด
ปาดฝาด้วยไหม?
<laughs> ทำทุกอย่างนะ
ฮะ
ทำทุกอย่างปาดฝาด้วย
อืม อืม
กระทั่ง เอารถไม่อยู่ตกน้ำตกท่าแล้วก็
เออ
มันทำได้ใช่ป่ะ
ทำได้หมดครับพี่
อืม
แต่ว่าถ้าไปแข่งในสนามที่เขาตรวจก็เราก็โกงไม่ได้
อืมเขาก็ตรวจได้
ครับ
โอเคโอเค
ตอนนี้ตอนนี้ไปพอไปพอเราพอเราไม่โกงเขาโกงแล้ว อืม แพ้ก็ตรงนี้
ใช่ไหม
ครับ
พี่นาถครับ พี่นาถสว่างศรีนะครับเจ้าของแมคโครนะเด็กสุพรรณนะครับ รักใครรักจริงก็คบกันมา ร่วมสิบปีไม่ถึงสิบปีแต่ร่วมสิบปีแล้ว
ครับ
นะครับก็ดีใจที่รู้จักพี่อำนาจ
ครับ
โคกหนองนาเกิดขึ้นได้
ถ้าสาวบ้านที่บอก
เพราะว่าเจ็ดปีที่แล้วเราเคยคุยว่าพี่ ว่างพี่ไปขุดโคกหนองนาให้ผมไหม พี่อ่านี่พี่นัท เขามาทีหลังเราเพราะนี่พี่อำนาจสว่างศรีเขาทำสนามได้วางท่อได้ขับไปโค ก็มามาเจอกันที่สนามอ่าอ่าคลองสิบแปดเออคลองส่งน้ำแล้วก็คลองสิบแปดก็เจอกันเนี่ยจังหวะบ้าชีพพี่บ้าชีพอ่านี่น้องนิวกำลังขับตื่นแต่เช้าตีสี่ผมบอกตีห้าก็พอ
บริษัทโจม
ไปสนามสุพรรณไปสักกระตมพาลูกไปตีห้า
ทำสนามหลังบ้านนะ
อ่าทำสนามหลังบ้านผม
นิมิตใหม่อ่ะ
กับโบ๊ทธนารัตน์เป็นจันทร์ก็ไปไปโอ้ยสนามโดน อย่างเท่แต่ว่า
ไปตีสี่ไปแอบ
อ่าไปตีสี่ไปล้มมึงต้องเอาให้ได้โดนโน่นต้องไม่ได้ด้วยความรักลูกแต่
ไม่
แต่ว่าผ่านจุดจุดหนึ่งมา
สิบกว่าปีแล้วนะจอย
ลูกเขาจะรู้ว่าความรักที่เราให้เขา เขาจะรู้ตอนเขามีลูกตอนนี้เขาไม่รู้หรอกว่า พ่อจริงๆอะพ่อมนุษย์พ่อก็อยากนอนตื่นสายเหมือนกัน แต่แม่ไม่ไปนะบางทีแม่ก็ไปด้วยแต่พ่อไปกันสองคนเอารถขึ้นกระบะไปแล้วก็เฮ้ยพี่ ไอ้โจไอ้โจโจ
มันไม่มีหัวน
พี่อำนาจไปแล้วว่ะพอไปถึงเขาโดดเสร็จแล้วโดดได้แล้วเขาบอกโดดตอบได้แล้วนี่เป็นอย่างนี้ แล้วก็ใส่เสื้อสีลายแดงๆสมัยก่อนสักกระโจมเสื้อทีมวันไหนที่น้องนิวแข่งอ่ะ เขาก็จะไปทั้งทีมเลยหยุดก่อสร้างว่างท่อหยุดเลยนะ
หยุดเลย
หยุดไปทั้งทีม
เออเบาๆหน่อยครับคนงานก็ไปด้วย
ใหญ่มากแล้วสมัยใคร
หัวนมบอดเป็นอย่างนี้
ใคร
อันนี้พี่นัทนัทดิกกี้ครับพี่ พี่พี่อันนี้พี่อำนาจสว่างศรีนะพี่ไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ว่า ก็คือเป็นเพื่อนผมทั้งทั้งสองคนนะแต่พี่ถ้าพี่ไม่พอใจคนไหน พี่ก็ไปกระซิบบอกเบาๆว่าน้องนิว ไอ้คนนี้ไม่โอเคนะ น้องนิวพร้อมจัดสลบครับ
แล้วแต่ลุงสูงสั่งเลย
อ่าคนที่จัดสลบเลยครับพี่ดูกันนะจริงๆลูกน้องพ่ออยากบอกแค่พ่อสะกิดไปนี่ไม่โอเค น้องนิวไม่น้องนิวไม่ปล่อยพี่พี่ดูตัวเขาดิ นี่ถ้าทิ้งเขาทิ้งทั้งตัวเลยนะพี่ต่อยเวลาต่อย แล้วเราลูกลูกน้องพ่อสลบอ่ะพี่ อย่ายุ่งเด็ดขาดกับคนนี้ ขออีกรอบหนึ่งขออีกเพลงหนึ่งถ่ายมา
อะไร
เพลงเมื่อกี้
ไม่เอาแล้วจะร้องอะไรอยู่
เอาพี่พี่พี่เอาอารีดังสักรอบ
อาลีดังอา ลีดังอา ลีดังเพลงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นสมัยช่วงสงครามเกาหลีอาลีดังนี่นะคนไทยเนี่ยสมัครไปเป็นทหาร ไปรบที่เกาหลีกลับมาแล้วก็จะได้ไปเป็นผู้ทหารไทยไปมีความรักกับสาวเกาหลี มันก็เลยเป็นที่มาของเพลงอาลีดัง อันนี้เป็นเรื่องทหารไทยกับ หญิงเกาหลีแต่ถ้าเป็นโกโบริก็คือหนุ่มญี่ปุ่นมาเจอกับสาวไทย เพลงญี่ปุ่นคิตาโน อะไร มาแล้วครับ
มันตีอันนี้มันท่อนใหม่ท่อนใหม่ขออีกรอบก่อนพี่พี่ทำนี่เราอยากอยากดูอยากชมไหม
โกโบริอังสมาลี
พี่บอกพี่พี่พี่สมชายสอนยากสอนเย็นบอก
เดี๋ยวมันรับมุก
พี่ผมขออีกรอบ
ตรงตา
นิว พี่ผม
ขออีกหนึ่ง
น้องขออีกรอบน้องรักพี่น้องคือพี่พี่ร้องไป
ขออีกหนึ่งผลงานเพลงให้หลานฟัง
ขออีกที
ร้อง
เออ
ขออีกทีขออีกที
ให้หลานฟัง
โอเค
เออ
โอเคเอาพี่อ่ะ
โอ้ ผมว่าสาเราสาเกินแล้วนะเกาหลี
เอาพี่ พี่
หนุ่มไทยกับเกาหลีแล้วพอมาญี่ปุ่นกับสาวไทยก็ต้องมา
เอาพี่
ชิตาโน
เอา
ชิตาโน
พี่แล้วไอ้แก้ตูดไอ้แก้ตูดหันใส่กล้องอะอะไร
อะไรนะ
อันนั้นจริงจังเหรอ
ไป
ชินจังชินจัง
อาชินจัง
เอาพี่ลองถามนี่มันแก้ตูดใส่กล้องอะแล้วหันตูดมา
อ๋อ
ไม่รู้ไอ้แค่อยากดู
ชินจังอ่ะมันเพลงมันร้องยังไงไม่รู้
เออจริงจัง อ่า อ่า
แต่มันเป็นร้องเพลงญี่ปุ่นแต่ว่าเต้นแบบชินจัง
อ่ะพี่ลองลองดู
ไม่เอาพอแล้วอายอายเขา
และและและไอ้ที่ไอ้ไอ้พี่ว่าถ้าเก้งซาอะไรอะที่
อ่ายากุซ่า
ในเวลามันร้องเพลงนี้มันต้องฆ่ากัน
คือถ้าไปคาราโอเกะปุ๊บถ้าร้องเพลง เพลงซูบารุเนี่ยถ้าเพลงซูบารุดังเนี่ยคนคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยเขาจะไม่กล้ามายุ่งเขารู้เลยว่าคือยากุซ่า
อืมเอาสักท่อนนะพี่
อืม
สักท่อน สักท่อนนะยากุซ่า
ยากุซ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่สมชายร้องเพลงไทย
เตโม คานาเตโนอาชิมุยา
อืม นี่วางไว้นี่วะ
โนเดโม อาชิมุชิโอเจวะ
อื ม
อากิตาโน
พี่มันไม่จบนะแต่พี่ไม่คิดอะไร
สักยาคมเน
อะไร
เอาเอา
ได วะ
ไอไอไอดอนมาร้องแกว่าไง พี่บอก
ไม่มีเพลงนี้เพลงนี้ไม่มีใครร้อง
ไอ ได้ไอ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 ดอนมาร้องแกว่าไง
ดาวดาวประดับใจ
ไอ้นั่นมันดาวประดับใจมันเพลงซูบารุคนละ
มัน ไม่ใช่เพลงเดียวกันเหรอ
เพลง
เพลง
เอาเหรอ
ซูบารุดาวประดับใจ
แล้วดาวประดับใจมันร้องว่าไง
เมื่อมองฟ้า
เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น
เมื่อมอง นี่
แต่ใจฉันยามนี้แสนลำเค็ญหม่นมา
หมนมอง
ค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้าง แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างและทมอ่อนใจ สุดเหงา
สุดเหงา
ลมโชยมาสาวสั่น
เดียว มะนาวสั่น
ยังคิดถึงคืนยามแสงชื่นไม่หาย อยากจะหา รักในแทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา
ตาตับตับตับตาตับตับตับ
มองดวงดาวลิบหลี
ตับตับตับ
ตกลงนี่กูจะปลุกใจใช่ไหมเนี่ย
มัน
เพลงปลุกใจมันซะแล้ว
พี่ พี่
แล้วบอกมาดาวดับใจ
นิวรู้ยังว่าทีมชินโจเนี่ยมัน นิวต้องฝึกร้องเพลงด้วยนะลูก
ช่อง
โอ้ครับ
ช่องนี้ต้องบอกไหมว่า ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเหมือนน้องเล็ก
แก๊งแก๊งนี้เขาฮาดีเขา
นิว ไปอาบน้ำเป็นบุ๊กบ็อกคุณละเมิด
นึกนึกว่าพี่แกจะไม่ค่อยเล่น
คือแบบมันแบบ แบบเหมือนก็แบบ
ไหน
เนี่ย
ว่าละเมิด
พี่สมชายสอนยากสอนเย็น
นึก ครับนึกว่าพี่พี่แอด
แนว
ผม
จะเป็นคนเล่นคนเดียวแกนี่
อนาจารอะไรประมาณนั้นบล็อก
นึกว่าจะไปเล่นไปเล่นนะสุดสุดสุด
พี่จริงๆแล้ว แกไม่ใช่คนแกคนปากน้ำ
เออนั่นแหละบล็อกแต่โชว์อะไรที่มัน
ครับ
แต่ว่าพี่แต่แกชอบ
นั่นเราแชร์อะไรไป
เป็นแกชอบคนสุพรรณ
ไม่เป็นไรไอ้น้อง
ถ้าพี่ไม่เชื่อ
นุ่งเกงในแล้วมันทำงี้ไง
อืม
มันคือทำเงี้ย
พี่
บ้างปิว ช่องไม่ได้ปิวหรอกแต่โดนบล็อกฮะ
พี่พี่เขาคนสุพรรณ
อ่า
แต่พี่แกหารู้ไหมว่า พี่สมชายสอนยากสอนเย็นนี่ร้องเพลงสุพรรณเพราะมาก
อืม
เอาแค่ท่อนเดียวพี่
หนุ่มสุพรรณ
อ่ะ
ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ ทำนาตากแดดทั้งวันจนตัวฉันนั้นมันดำปิดปี สำเนียงภาษาฟังดูก็เชยสิ้นดี เพื่อนคู่ล้อมกันป่นปี ว่าพี่ก็มา น้องก็มา
แต่ไม่
แต่นี้ต่อไป เห็นทีจะไม่เนอแล้ว ว่ามีน้องแก้วคอยสอนให้เจรจา สวัสดีครับ ผมก็มาแฟนผมก็มา เราสองคนต่างคนต่างมา เห็นไหมละว่า มากันทั้งสองคน
พี่พี่นะ
อันนี้
ก่อนที่จะจบทริปนี้ผมอยาก คือจริงๆ แกไม่ได้ทำนา แกก็เลยเราชอบร้องเพลง
ข้าวไม่มีขาย
ข้าวไม่มีขาย ขอท่อนเดียวแค่ไหนเพลงที่เขาเล่นประจำกิน
เพลงนี้คือ
มอบมอบให้คนสุพรรณบุรีมอบให้คนสุพรรณขอสักท่อนหนึ่ง
ขึ้นยังไงวะลืม
มาร้องบ่อยเนี่ยเลย
ขึ้นยังไงลืม
เหมือนเคยเจอคลิปนึง
พี่
แกแกแกร้อง
ข้าวไม่มีขายขึ้นว่าไง พี่จนไม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ่ะ
พี่จนปัญญา จะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนาปีนี้
เป็นไงเป็นไง
โอ้ พี่
สอนเช็ด
ไม่มีจะขาย
อันนี้สอนยาก
จะขายวัวขายควาย พี่ก็อายคนเขาจะนินทา
โอ้ยพอตั้งเยอะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่สบายไม่สบาย
คนไม่ใช่คนสุพรรณนะครับ แต่ว่าเราก็เกรงใจ
รักเจ้า ก็รัก เดี๋ยวขอห้องน้ำก่อน
อันนี้คนพระโขนงครับ ฟังได้แต่แนวสตริงไปน้องเข้มไปถึงเวลาสมควรแล้วไป แยกย้ายกันวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับ ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องชินโจนะครับ คนนี้ก็คนหนึ่งคนนี้ก็พี่นัทริกกี้ของเราเบอร์สี่สี่ครับ ก็ สุดยอดแล้วคนนี้ ก็ยังขาดน้องเสียเดี๋ยวน้องเอกกำลังเดินทางมา น้องเล็กรุ่มบินประเทศไทยก็ทุกคนน้องออส แล้วก็ทีมงาน ครับ อันนี้ก็น้องนิวครับ อันนี้พี่เลี้ยงสมชายสอนยากสอนเย็นพี่เอส อันนี้ก็น้องเข้มนะ ก็โอเคเดี๋ยวไปไหนเราว่ากันอีกทีน้องจอย น้องจอยวันนั้นก็โดนพี่เอสจับหัวนมไปเรียบร้อยเพราะว่าเมาหลับพี่อยากกินอะไรพี่เอสเลยเห็นแกล้งหลับเอา ผัวเขาเลยบอกว่าพี่เมียผมหลับแล้วพี่ลองเปิดหัวนมดูทำไมหัวนมสีชมพูทำไมมันไม่มีหัวนะ มันเป็นอะไรวะ ทำไมมันแบบหัวไม่มีวะ เอาบังไว้บังไว้โอเคคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ